ไปใต้ดิน
เหมือนนั่งรถไฟใต้ดินเลย โอ้ได้เยอะเลยเหรอ ครับ มาแล้วสถานีรังสิตนะวันนี้อันดาไปไหนเหรอ
ไปนครราชสีมา
โอ้โหพาตากับยายมาด้วยแต่เรานั่งรออยู่ข้างบนชั้นสองนี้ก่อน
ครับ
เดี๋ยวมีจุดเช็คอินอยู่ตรงนี้ แล้วเดี๋ยวเราค่อยลงไปขึ้นรถไฟกัน อันนี้กำลังรอ
รถไฟ
รอเช็คตั๋วเช็คอินเข้าไปขึ้นรถไฟด้านล่างนะคะ พ่อไม่ได้ไป พ่ออยู่นี่
บ๊ายบายครับพ่อ
เดินทางกันสองคนแม่ลูกแล้วก็ตากับยายนะจ๊ะ ลงมารอรถไฟกันแล้ว
เย้
ตากับยาย
แม่ได้เอาน้ำมาหรือเปล่า
ไม่ได้เอามา
ต้องมาซื้อในรถ ตัวนี้เหรอที่เรา ใช่ไหมครับแม่
เดินไปนู่นเลย
แม่เราตรงไหน
ขึ้นได้เลย ออกแล้วเห็นไหมแป๊บเดียวเอง ตากับยาย
ดีนะที่ไม่ช้าไปเข้าห้องน้ำเผื่อไว้ก่อนไงฝนตก
อ๋อ ฝั่งแดดพอดีเลยจ้ะ
นี่ได้โอกาสแล้ว
สถานีสระบุรีแล้
พอสระบุรีแล้วก็ตรงยาวนครราชสีมาเลยไหม
ว ยัง ยังเหลืออีกหลายสถานี
โทมัสอะบุรี มีคนขับด้วย
ยังมีบ้านเก่าๆอยู่เลยอ่ะอันดา น่าจะบ้านของแบบการรถไฟอ่ะ
นี่มีคอนโดด้วยมีคอนโดด้วยตรงนี้
บ้านสวยด้วยนะ เออ อันนี้มีคอนโด
นี่คันนี้สวย
โอ้นี่โรงซ่อมบำรุงรถไฟ
หยาด
สถานีโรงรถจากแก่งคอย
ในโทมัส
เออ เหมือนในโทมัสเลยอ่ะ
train โทมัส train ใหญ่จะเป็นใจกลางเมืองของเมืองนั้นน่ะเมืองโซล
ครับ อ๋อ เหมือนเมืองโซดอ อันนี้เขามีเจ้าหน้าที่มาบอกว่าเดี๋ยวเราจะมีบริการสั่งน้ำสั่งข้าวนะ ทุกคนสามารถสั่งได้
ขบวนอันนี้ขบวนที่หนึ่งอะไรคือขบวน
ผ่านภูเขามาแล้วเนี่ย ผ่านภูเขามาแล้ว
คันที่หนึ่ง
ตู้ที่หนึ่ง
ต่อจากหมายความว่าขับ
ข้างหน้าก็คือเป็น
ตู้ก็คือตู้ขับรถไฟ
ใช่ จะเข้าแล้วหรือเปล่า
อุโมงค์อ๋อทำไมแม่รู้ได้ไงว่าเข้าอุโมงค์อ่ะ
เอออุโมงค์ นี่ไง
ไฟใต้ดิน
เหมือนนั่งรถไฟใต้ดินเลย เห็นป้ายที่สถานีเขาบอกว่ามีรถไฟอุโมงค์รางคู่ ทำอุโมงค์เพราะอะไร
นะ
ทำอุโมงค์เพราะอะไร
ว่าผ่านภูเขา
ใช่ วิ่งผ่านภูเขา ลอดใต้ภูเขาเจาะภูเขา
ก็อาจจะเป็นอุโมงค์สู่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ
อ้าว ผ่านอุโมงค์ออกมาแล้วนะครับ
ตอนที่หนูเด็กๆอ่ะเคยนั่งรถไฟแต่นั่งแค่สถานีเดียวเอง
เออ ตอนนั้นสถานีเดียวเป็นไง
มันดูไม่มันดูไม่ happy เต็มร้อย
ยังไม่รู้สึก เหรอ
นั่งแบบนี้แหละ happy เต็มร้อย
เหรอ
ครับ
ตอนนี้นั่งทางไกลอ่ะมันได้เห็น
หลายอย่าง
วิวข้างทางเยอะเนาะ
เห็นกิ่งไม้เลยต้นไม้
เห็นภูเขา
เขา
นี่ข้างบนนี้ก็เป็นภูเขา
ชอบไอ้ยา
คนด้วย
เอาไว้ผลิตพลังงานไฟฟ้า
โคราช อ้าวเดินลง นี่ ของกินเพียบเลย อันดาเอาน้ำไหม ตากับยายยังไม่มาเหรอ
เลยโคราชไว้ที่นั่งมันสั่นๆ
เสร็จแล้วเรียบร้อย ขึ้นแล้วครับ
ยายครับตาครับแล้วทำไมไม่เข้าในรถอ่ะเขาไม่ได้มาตก คนอ่านไม่ได้เขียนไม่ได้เขียนชื่อก็ไม่ได้นามสกุลก็ไม่ได้ไปอยู่ไปอยู่
ชุมทางถนนจิระ อันนี้ก็อยู่ในอำเภอเมืองนครราชสีมาเหมือนกันนะคะ วายาโม
นั่นเป็น หลานย่าโม หลานเคยย่าโม
ตรงนี้มันตรงไหน
ตรงนี้ข้างหลัง ตอนนี้ประตูผี
ข้างหลัง
อ๋อ นี่มันอยู่ทาง
ถ้าถ้าโรงเรียนมาลีก็ที่อนุนรถรถที่สถานีใหญ่อะ นครราชสีมา
คนที่บวชนี่คนเล็ก
คนเล็กคนเล็ก
เรียนจบแล้วเหรอ
กระเป๋ายังไม่ต้องเอาลงก็ได้
ประตูคนร้านเนี่ยนะ ที่
มันจะต้องให้มาโกนพร้อมกัน
บอกคนที่
บอกลูกน้องนั่นแหละแล้วก็บอก อยากให้เขามา
รับพร้อมกันทีเดียว
เขาบอกว่าเขาไม่ทำอะไรเยอะแต่ก็
ใครไปก่อนไปหลังอะไรก็แบ่งกันซะหน่อย
เราก็เลยว่า
คนไหนเจ้าภาพ
เออแล้วก็
วันนี้จะบวชนะ ต้องขอลากันก่อนลาไปบอกเออเคยกันก่อนสามเดือน วันนี้ต้องห่างเฮฮา จ
ส่งประมาณเนี้ย
โอ้ได้เยอะเลยเหรอ
ครับ อืมอันนี้อะไรเนี่ย มะเขือเทศ
อันดา
<laughs>
นี่อันนี้น่าจะเป็นแบงค์นะ เฮ้ยหรืออันนี้เป็นแบงค์ แต่อันนี้หนูชอบอ่ะ
อเมซง
ไม่ใช่
สุโข สุโขนี่ภาษาไทยปะ แปลว่ามีความสุข
สุโขทัยอ่ะ
เออ รุ่งอรุณแห่งความสุขสุโขทัย ว้าว ด้านในสวยจัง
สวยมาก
เออ อันดาเดินเข้ามาเลย ขอกินมัทฉะหน่อยค่ะ ร้านน่ารักดีนะ
เข้าไปค่ะ
ว้าว สั่งอาหารตรงไหนเอ่ย คะ
มีค่ะ
มัทฉะอะไรบ้างเอ่ย
มีมัทฉะส้มมัทฉะใส่นมค่ะ แล้วก็เพียวมัทฉะ
เคียวมัทฉะ เอาเพียวมัทฉะค่ะ อืม เอาขนมปังพิซซ่าแล้วกันค่ะ
Can I use your phone? น่าจะน่าเกลียด พุ่งกันแหละงั้นแหละ โอ้
เครื่องเยอะไปเหรอ
ไม่น่าหลุด
นั่น
อร่อย Coming. No, because I am a
อ๋อ จิ้มเลย
นี่น่ากิน สามสอง คันที่สองเป็นสีขาว
อือฮึ
ก็เลย อยากจะถวายบอกบอกแล้วนี่
พ่อเขาได้ซูซูกิ
รู้ไปหมดนะ
บีเอ็มดับเบิลยู
ชอบ
เท่าไหร่นะ
นี่ ใช่